ช่อง Tam Jai To Day บทที่ห้าร้อยสิบห้าเมืองผี หลินหยุนอยากจะพูดว่ามีคนจำนวนมากที่ต้องการจะเคารพบูชาเขาเป็นอาจารย์แต่คนแบบปู่รองเติ้งนี้ยังไม่มีคุณสมบัติที่เพียงพอ แต่ว่าเมื่อชายชราอายุมากกว่าแปดสิบปีคนหนึ่งพูดจากับคุณอย่างเคารพและเรียกขานคุณว่าอาจารย์หลินหยุนก็ไม่กล้าที่จะไปทำร้ายจิตใจของปู่รองเติ้งจริง ฮ่าฮ่า ที่ข้ารอนายได้สติฟื้นคืนมาไม่ใช่เพราะว่าจะรับนายเป็นลูกศิษย์ แต่เป็นเพราะคลังสมบัติของตระกูลเติ้งหลินหยุนได้พูดอย่างชัดเจนกับสิ่งที่ตนเองกำลังคิดในเมื่อตระกูลเติ้งใช้ชีวิตดำเนินกิจการที่นี่มากว่าหลายสิบปีอย่างนั้นจะต้องมีสิ่งของที่เป็นประโยชน์อย่างแน่นอน ปู่รองเติ้งจิตใจกว้างขวางพูดตามตรงว่าท่านตามข้ามา ปู่รองเติ้งพาหลินหยุนมายังสถานที่พักอาศัยเป็นประจำของเขา ที่นี่ก็คือคลังสมบัติของตระกูลเติ้ง ที่นี่คือห้องเก็บของใต้ดินภายในมีอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากแต่ว่าสำหรับสิ่งของที่นักบูใช้ในการฝึกฝนกลับไม่มีเลยสักอย่างเดียว อาวุธเหล่านี้แอบลักลอบขนลำเลียงมาจากต่างประเทศ คือทรัพย์สมบัติของตระกูลเติ้งในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา หลินหยุนไม่ได้มีความสนใจกับสิ่งของเหล่านี้เลย ข้าหมายถึงสิ่งของล้ำค่าที่ใช้ในการบำเพ็ญฝึกฝนต่างหาก ปู่รองเติ้งส่ายศีรษะไม่มีนับตั้งแต่ปีนั้นที่สำนักถูกทำลายลงข้าโชคดีที่หลบหนีเอาตัวรอดออกมาได้ แล้วข้าก็บำเพ็ญฝึกฝนด้วยตนเองมาโดยตลอดต่อให้มีสิ่งของล้ำค่าอะไรข้าเองก็ไม่รู้จัก หลินหยุนรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเดิมทีคิดว่าตระกูลเติ้งที่ได้ใช้ชีวิตดำเนินกิจการในทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนมานานหลายสิบปีและยังมีนักบู๊อย่างปู่รองเติ้งด้วยคงจะมีการเก็บสะสมสิ่งของสำคัญในการบำเพ็ญฝึกฝนจำนวนมากเอาไว้อย่างแน่นอน คิดไม่ถึงว่าปู่รองเติ้งคนนี้จะไม่มีวิธีการฝึกฝนที่เป็นแบบแผนต่อให้มีสิ่งของล้ำค่าเขาเองก็ไม่รู้จัก โอ้ใช่แล้วในปีนั้นตอนที่ข้าอยู่ที่เมืองผีได้รับสิ่งของมาชิ้นหนึ่งข้ารู้สึกว่ามันไม่ธรรมดา จึงได้นำมันออกมาด้วย ท่านดูหน่อยว่ามันใช้ได้หรือไม่ปู่รองเติ้งพูดขึ้นอย่างกระทันหัน หลังจากนั้นก็เดินไปที่มุมห้อง แล้วนำกล่องใบหนึ่งออกมาด้านในมีไม้เท้าอยู่ด้ามหนึ่ง ก็เหมือนกับไม้เท้าของคนชราโดยส่วนหัวของไม้เท้ามีลักษณะเป็นพระจันทร์เสี้ยว ตอนที่เห็นไม้เท้าแววตาของหลินหยุนขยับเคลื่อนไหวกลิ่นอายของไม้เท้านี้ค่อนข้างเบาบางมากแล้ว แม้แต่เขาเองก็ยังไม่สังเกตเห็น แต่ว่าเพียงแค่กลิ่นอายที่เบาบางนี้เขาสามารถสรุปได้เลยว่านี่คือไม้ทิพพรสวรรค์ เพียงแต่อาจเป็นเพราะมีมาแต่โบราณหรือว่ามีคนได้ดูดซาบพลังแฝงของไม้จนหมดสิ้นแล้ว ดังนั้นหลินหยุนแทบจะไม่ได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของสิ่งนี้ ปู่รองเติ้งพูดขึ้นว่าไม้เท้าด้ามนี้ข้าได้นำมันมาจากในมือของรูปปั้นเทพเจ้ารูปหนึ่งในตอนที่ข้าอยู่ในเมืองผีข้ารู้สึกว่าด้านบนของมันมีกลิ่นอายของพลังที่แกร่งกล้า ดังนั้นทุกครั้งที่บำเพ็ญฝึกฝนก็จะนำมันติดตัวไปด้วย หลายสิบปีมานี้ข้าพบว่ากลิ่นอายของมันลดลงอยู่ตลอด โดยไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด หลินหยุนเข้าใจแล้วว่าพลังของไม้ทิพพรสวรรค์ด้ามนี้แน่นอนว่าได้ถูกปู่รองเติ้งดูดซับเข้าไปแล้วโดยไม่ตั้งใจ นี่เกรงว่าคงจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขากลายเป็นปรมาจารย์ โดยพูดป่าพรสวรรค์ที่แฝงอยู่ในไม้ทิพพรสวรรค์สามารถที่จะทำให้เขาฝึกฝนจนทะลุถึงขั้นปรมาจารย์ได้อย่างไม่มีปัญหา แต่เสียดายที่เป็นการทำลายสิ่งของตามอำเภอใจไม้ทิพพรสวรรค์ไม่ได้ใช้งานแบบเขาอย่างนี้ พูดป่าพรสวรรค์จำเป็นต้องใช้การดูดซาบซึ่งการดูดซาบแบบเขาอย่างนี้พลังของไม้ส่วนใหญ่ ต่างย้อนกลับคืนสู่ฟ้าดินไปหมดแล้วเหลือเพียงแค่ส่วนเล็กน้อยที่ถูกเขาดูดซาบ เมืองผีอยู่ที่ไหนหลินหยุนถามขึ้น ในเมื่อปู่รองเติ้งสามารถตาหาไม้เท้าที่ทำขึ้นโดยไม้ที่พรสวรรค์ได้ถ้าอย่างนั้นคงจะมีไม้ที่พรสวรรค์ในรูปแบบอื่นอีกใช่หรือไม่ ใบหน้าของปู่รองเติ้งเผยให้เห็นถึงความหวาดกลัวเมืองผีก็อยู่ที่ตำแหน่งใจกลางของทะเลทรายซาฮารา แต่ว่าที่นั้นน่ากลัวอย่างมากข้าเคยไปครั้งหนึ่งและคงจะไม่ลืมไปตลอดชีวิต หลินหยุนพูดว่าทำไมนายถึงไปที่นั่นได้ ปู่รองเติ้งพูดว่าตอนนั้นสำนักถูกทำลายพวกเราถูกคนตามฆ่าในช่วงที่ตื่นตกใจไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนข้าคนเดียวก็ได้วิ่งเข้าไปที่ทะเลทรายซาฮารา จากนั้นข้าก็ได้ประสบกับพายุทราย โดยตอนที่ข้าได้สติตื่นขึ้นมา ก็พบเห็นเมืองผีแล้ว เมืองผีมีลักษณะอย่างไรหลินหยุนถามขึ้น สีหน้าของปู่รองเติ้งแสดงท่าทางย้อนคิดถึงความทรงจำเปล่าเปลี่ยวเงียบสงัดไม่มีคนถูกความมืดปกคลุมหดหู่น่ากลัวมาก ข้าไม่มีทางลืมเลือนไปได้ท่ามกลางทะเลทรายสีเหลืองนั้นเมืองผีได้ถูกเมฆดำปกคลุมสำหรับข้าแล้วนั่นเป็นฝันร้ายโดยสิ้นเชิง หลินหยุนครุ่นคิดเล็กน้อย คาดว่าเมืองผีนั้นคงน่าจะเป็นเมืองโบราณแห่งหนึ่งที่ถูกทะเลทรายทับถมไม่แน่ว่าอาจจะยังมีไม้ที่พรสวรรค์อยู่อีกก็เป็นได้ พาข้าไปเมืองผี นี่สีหน้าของปู่รองเติ้งเผยให้เห็นถึงความลำบากใจสำหรับประสบการณ์ของเมืองผีเขาไม่อยากที่จะไปคิดถึงมันอีก วางใจเธอลองไปอีกครั้ง นายก็สามารถที่จะเอาชนะเงามืดในจิตใจได้แล้วหลินหยุนพูดอย่างมั่นใจ ประสบการณ์ของปู่รองเติ้งสำหรับการแพทย์ในยุคปัจจุบันบางทีอาจจะเรียกว่าอาการหวาดกลัวในความมืด เมืองผีแม้จะใหญ่โตแต่ก็เป็นเมืองร้างราวกับช่องว่างที่มืดมิดขนาดใหญ่ คนหนึ่งคนหากหลงเข้าไปในนั้นเป็นเวลานานไม่ได้พบเจอสัมผัสกับคนพวกเดียวกันแน่นอนว่าจะต้องเกิดเงามืดในจิตใจ หากว่าปู่รองเติ้งไม่ใช่นักบู๊ที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวเหนือกว่าคนทั่วไปไม่แน่ว่าเขาอาจจะฆ่าตัวตายในเมืองผีไปแล้วก็เป็นได้ ท่านไว้ชีวิตของข้าและยังช่วยให้ข้าบรรลุข้าสมควรที่จะตอบแทน ข้าจะพาท่านไปปู่รองเติ้งสีหน้าท่าทางเศร้าอาดูรคลุกเคล้าไปด้วยความฮึกเหิมมีความรู้สึกที่จะไปตายดาบหน้าอย่างเด็ดเดี่ยว ทั้งสองคนซื้อน้ำดื่มเล็กน้อยรวมถึงสิ่งของจำเป็นที่ใช้ในการผจญภัยในทะเลทราย จากนั้นก็เดินทางเข้าสู่ทะเลทรายซาฮารา เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มนักผจญภัยเหล่านั้นแล้วหลินหยุนกับปู่รองเติ้งสองคนมีความรวดเร็วกว่าพวกเขาไม่รู้กี่เท่า เวลานี้ปู่รองเติ้งเป็นถึงปรมาจารย์แดนพรสวรรค์แล้วส่วนการฝึกฝนของหลินหยุนไม่จำเป็นที่ต้องไปพูดถึงมากนักต่อให้ทั้งสองคนไม่ได้กินไม่ได้ดื่มในช่วงที่อยู่ในทะเลทรายนานเป็นเดือนก็ไม่มีอันตรายใดๆต่อชีวิต ใช้เวลาสามวันปู่รองเติ้งก็มาถึงตำแหน่งของเมืองผีในความทรงจำในตอนนั้น แต่ว่าสิ่งที่พบเห็นมีเพียงทะเลทรายอันกว้างใหญ่ไกลสุดลูกหลูลูกตามีเงาของเมืองผีที่ไหนกันล่ะ สองคนเสาะหาต่อไป โดยอาศัยพลังความสามารถในการรับรู้ที่แข็งแกร่งของหลินหยุนทั้งสองคนสามารถที่จะแยกแยะทิศทางขณะที่อยู่ในทะเลทรายได้อย่างชัดเจน สำรวจค้นหามาเป็นเวลาสี่วันแล้วโดยที่เอาตำแหน่งของเมืองผีในความทรงจำของปู่รองเติ้งเป็นจุดศูนย์กลางซึ่งได้สืบเสาะค้นหาภายในพื้นที่บริเวณโดยรอบประมาณสองร้อยกิโลเมตรจนทั่วแล้วก็ยังไม่พบเมืองผีแต่อย่างใด เป็นอย่างนี้ไปได้อย่างไรกัน ตอนนั้นข้าจำได้อย่างแม่นยำว่าอยู่ที่ตรงนี้ทรายสีเหลืองตลับอวนเมฆดำปกคลุม มีความรู้สึกกดดันเหมือนกับสวรรค์ใกล้ที่จะแตกสลายซึ่งในเวลานั้นเองเมืองผีก็ได้ปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าของข้าทอดยาวไปกว่าสิบกิโลเมตรใหญ่โตอลังการหาเปรียบมิได้ทำไมถึงหายสาบสูญไปในอากาศได้ล่ะปู่รองเติ้งพูดขึ้นอย่างไม่เข้าใจ ภายใต้แสงอาทิตย์ที่ร้อนแรงแม้ว่าการฝึกฝนของทั้งสองคนจะสามารถละเลยผลกระทบที่เกิดขึ้นจากอุณหภูมิในร่างกายได้แต่จิตใจก็ยังบอกเป็นในว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ หลินหยุนถามขึ้นว่าตอนนั้นนายพบเห็นเมืองผีได้อย่างไร ปู่รองเติ้งพูดว่าข้าประสบกับพายุทรายพอตื่นขึ้นมาก็อยู่ในเมืองผีแล้ว พายุทรายที่สามารถพัดพาให้นักบูตัวปลิวได้แรงลมคงจะเกินกว่าระดับสิบ หรือว่าเมืองผีถูกทับถมอยู่ใต้ดินแล้ว หรือว่าจะต้องมีเงื่อนไขพิเศษจึงจะทำให้เกิดขึ้นได้ อย่างนั้นพวกเราก็รอพายุทรายกันหลินหยุนกล่าว ปู่รองเติ้งตกใจปรมาจารย์หลินอานุภาพของพายุทรายไม่ธรรมดาทีเดียวต่อให้ข้าเป็นถึงปรมาจารย์ระดับแดนพรสวรรค์แล้ว ก็ยังไม่กล้าพูดว่าจะสามารถต้านทานมันได้ นั่นเป็นถึงพลังอานุภาพของฟ้าดินท่านควรจะต้องไตร่ตรองให้รอบคอบ หลินหยุนสีหน้าเฉยชาไม่เป็นไร รอกันไปเถอะ ทั้งสองคนบำเพ็ญฝึกฝนอยู่กับที่เพื่อรอพายุทรายมาถึง ฤดูกาลนี้เป็นช่วงฤดูลมของทะเลทรายดังนั้นรอเพียงแค่วันเดียวพายุทรายก็พัดมาแล้ว มองไปยังเส้นสีเหลืองสลัวที่ขอบฟ้าปู่รองเติ้งก็ตะโกนขึ้นอย่างตื่นเต้นปรมาจารย์หลินมาแล้ว พายุทรายมาแล้ว หลินหยุนได้สังเกตเห็นก่อนหน้านี้แล้วจะบรรยายอย่างไรดีเหมือนกับสุดขอบเขตท้องฟ้ากาแล็กซี่ยุบสลายน้ำท่วมถล่มอย่างไม่สิ้นสุดโหมกระหน่ำเข้ามาอย่างรุนแรงด้วยเสียงคำรามที่กังวานรวมถึงมีความรวดเร็วเป็นอย่างมาก ผ่านไปไม่กี่นาทีทั้งสองคนก็ได้สัมผัสกับอะไรที่เรียกว่าพลังอานุภาพของฟ้าดินที่แท้จริงแล้ว ช่อง Tam Jai To Day บทที่ห้าร้อยสิบหกทีมนักผจญภัย ทรายสีเหลืองที่ตลบอบอวนในพายุลมอันรุนแรงนั้นเหมือนกับมีดที่คมกริบเล่มหนึ่งปักเข้าใส่ที่ร่างกายอย่างไม่หยุด ในพายุทรายนี้ไม่สามารถที่จะลืมตาขึ้นมาได้ทั้งปากจมูกหูดวงตาล้วนเต็มไปด้วยเม็ดทราย ยังดีที่หลินหยุนกับปูรองเติ้งต่างก็เป็นนักบู๊ที่เก่งกาจปูรองเติ้งเองก็เป็นถึงระดับปรมาจารย์ สามารถใช้ชี่แท้ป้องกันกายโดยที่ไม่เกรงกลัวการพัดกระหน่ำเข้าใส่ของพายุทรายนี้ ปรมาจารย์หลิน ข้าสามารถรู้สึกได้ว่าพลังลมของพายุทรายนี้อย่างน้อยอยู่ในระดับที่สูงกว่าระดับสิบซึ่งข้าได้ใช้วิชาตัวหนักจึงจะสามารถรับรองว่าตัวเองจะไม่ถูกพัดกระเด็นไป ปู่รองเติ้งพูดขึ้น ยืนหยัดเอาไว้หลินหยุนพูดขึ้นโดยยืนอย่างสบายใจอยู่ภายในพายุทรายซึ่งที่รอบตัวของเขามีแสงสีเหลืองปกป้องคุ้มกันอยู่พายุทรายไม่สามารถที่จะทำอันตรายหลินหยุนได้แม้แต่น้อย หลินหยุนใช้พลังกดทับลงไปที่สองเท้าอย่างไม่หยุดเพื่อป้องกันไม่ให้ตนเองถูกพายุลมพัดกระเด็น พลังลมในตอนนี้ต่อให้เป็นนักบู๊ระดับแดนพรสวรรค์เกรงว่าจะก็รับมือไม่ได้เช่นกันซึ่งไม่ต้องพูดถึงคนธรรมดาทั่วไปแล้วถูกพัดกระเด็นไปแน่นอน ผ่านไปชั่วครู่หลินหยุนรู้สึกว่าพลังลมไม่ได้เพิ่มมากขึ้นแล้ว ดูเหมือนว่าพลังลมที่รุนแรงได้พัดผ่านไปแล้ว จากนั้นพลังลมก็ค่อยๆเบากำลังลง จนในที่สุดพายุทรายก็สูญสิ้นไป ช่วงเวลาดังกล่าวยืนหยัดอยู่เป็นเวลากว่าครึ่งชั่วโมงเต็ม แต่ว่าหลังจากที่พายุทรายผ่านพ้นไปบนท้องฟ้าก็มืดสลัวเมฆดำลอยมาปกคลุมโดยที่ไม่สามารถมองเห็นในระยะที่เกินกว่าห้าเมตร ยังดีที่หลินหยุนกับปู่รองเติ้งมีการมองเห็นที่ไม่ธรรมดา สามารถที่จะมองเห็นทิวทัศน์และวัตถุที่ไกลออกไปเป็นร้อยเมตรได้ ในความเลือนลางหลินหยุนมองเห็นว่าด้านหน้าเหมือนกับมีอาคารขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ที่บริเวณนั้น ปู่รองเติ้งตะโกนพูดขึ้นด้วยความดีใจว่าเมืองผีเมืองผีปรากฏขึ้นแล้วไปกันเถอะหลินหยุนรีบเดินเข้าไปทันที เดินไปไม่กี่ร้อยเมตรเมืองผีที่ค้นหามาหลายวันในที่สุดก็ได้ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของทั้งสองคนแล้ว ซึ่งก็เหมือนกับที่ปู่รองเติ้งบรรยายเอาไว้อย่างนั้นว่าทรายสีเหลืองตลับอวนเมฆดำปกคลุมเมืองร้างที่เงียบสงัดแห่งหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางทะเลทราย เมืองผีใหญ่โตโออามีพื้นที่กว่าหลายสิบกิโลเมตรราวกับปีศาจร้ายในสมัยโบราณนอนเอนกายอยู่ท่ามกลางทะเลทราย โดยรอบเป็นกำแพงเมืองที่สูงสามเมตรจุดบรรจบกันของกำแพงเมืองสองฝั่งมีประตูบานใหญ่เพียงพอที่จะให้รถถังหกคันขับเรียงหน้ากระดานผ่านเข้าไปได้ ก็เหมือนกับปากขนาดใหญ่ของปีศาจร้ายรอที่จะกลืนกินนักผจญภัยเข้าไป ปูรองเติ้งกัดฟันตามติดอยู่ด้านหลังของหลินหยุนเพื่อเดินไปยังเมืองผี ทั้งสองคนมาถึงที่หน้าประตูใหญ่ของเมืองผีโดยที่ประตูเมืองทรุดโทรมเป็นอย่างมากบนกำแพงเมืองทั้งสองข้าง ยังมีร่องรอยของเส้นสลิงในยุคโบราณหลงเหลืออยู่ บริเวณรอบนอกน่าจะมีแม่น้ำล้อมรอบเมืองแต่ก็ได้ถูกทรายสีเหลืองทับถมไปหมดแล้วมองไม่เห็นร่องรอยเดิมแม้แต่น้อย แต่เมื่อมองไปที่ประตูเมืองก็บอกได้ถึงกลิ่นอายความเป็นประวัติศาสตร์ได้อย่างดีเก่าแก่รกร้างเหมือนกับคนชราที่ใกล้จะเสียชีวิตกำลังบอกเล่าถึงเรื่องราวความเป็นมาในอดีต หลินหยุนกับปู่รองเติ้งเดินเข้าไปด้านในสิ่งก่อสร้างของเมืองผีมีความแตกต่างกับประเทศจีนในสมัยโบราณเต็มไปด้วยสไตล์ตามแบบยุโรปโดยยังคงหลงเหลือรูปลักษณ์เดิมเอาไว้อยู่บ้างแต่ต่างก็ทรุดโทรมอย่างมากซึ่งเหลือเพียงแค่เศษซากที่แตกหัก ตอนนั้นนายพบเจอไม้เท้านั้นที่ไหนหลินหยุนถามขึ้น ปู่รองเติ้งชี้ไปยังด้านหน้าตำแหน่งใจกลางของเมืองผีมีรูปปั้นรูปหนึ่งข้าได้หยิบไม้เท้าด้ามนั้นมาจากมือของรูปปั้น ไม่ใช่น่าจะเป็นไม้คทา ถูกต้องที่อยู่ในมือของหญิงชราคือไม้เท้าส่วนที่อยู่ในมือของรูปปั้นเทพเจ้าโดยทั่วไปคือไม้คทา พาข้าไปหน่อยหลินหยุนสีหน้าท่าทางเฉยชา ตกลง พูดตามจริงหลังจากที่มาถึงเมืองผีอีกครั้งความหวาดกลัวในจิตใจของปู่รองเติ้ง เหมือนกับว่าลดลงไปอย่างมากทีเดียว ไม่นานปู่รองเติ้งก็พาหลินหยุนมาถึงตำแหน่งใจกลางของเมืองผี ที่นี่เป็นลานกว้างขนาดเล็กที่มีความทรุดโทรมเป็นอย่างมากช่วงด้านบนของลานกว้างมีรูปปั้นทรุดโทรมตั้งตระหง่านอยู่โดยการที่ถูกลมพายุพัดกระหน่ำเข้าใส่มาเป็นเวลานานรูปลักษณ์เดิมของรูปปั้นไม่ค่อยที่จะชัดเจนแล้วเพียงแต่สามารถมองจากเค้าโครงได้ว่าน่าจะเป็นผู้หญิงในชุดโบราณ ทุกอย่างของที่นี่ต่างก็ถูกพายุทรายพัดเข้าใส่จนแปรเปลี่ยนไปหมดแล้ว ดังนั้นในตอนนั้นข้าจึงแปลกใจมากว่าทำไมไม้คทาในมือของรูปปั้นนี้ยังคงรักษาสภาพเดิมได้เป็นอย่างดี ข้าจึงหยิบมันออกมา ปู่รองเติ้งกล่าว หลินหยุนมองไปโดยรอบทั้งสี่ทิศสิ่งก่อสร้างในบริเวณโดยรอบของลานกว้างต่างก็ได้ถูกลมพายุพัดกระหน่ำเข้าใส่จนหลงเหลือเพียงแค่หลักฐานแล้วเหลือเพียงสิ่งก่อสร้างรูปทรงพระจันทร์เสี้ยวหลังหนึ่งที่อยู่เบื้องหน้าซึ่งยังคงอยู่ในสภาพดี แต่ว่าที่นี่กลับไม่มีไม้ทิพพรสวรรค์ที่หลินหยุนต้องการตาหา ตอนนั้นนายได้ไปยังสถานที่แห่งใดบ้างหลินหยุนถาม ปู่รองเติ้งชี้ไปยังสิ่งก่อสร้างรูปทรงพระจันทร์เสี้ยวที่อยู่เบื้องหน้า ข้าได้ค้นหาแทบจะทั่วทั้งเมืองผีแล้วก็ไม่พบเจอสิ่งของอะไร ทั่วทั้งเมืองโดยส่วนใหญ่ได้ถูกพายุทรายพัดกระหน่ำจนไม่เหลือสภาพเดิมแล้ว เหลือเพียงสิ่งก่อสร้างที่นี่ที่ยังคงรักษาสภาพเดิมเอาไว้ได้เป็นอย่างดี ที่นั่นน่าจะเป็นวัดแห่งหนึ่ง ด้านในมีโทเทมภาพสัญลักษณ์สิ่งของประเภทนี้อยู่แต่ว่าข้าเองก็ไม่เข้าใจถึงประวัติศาสตร์ในยุคนั้นอย่างชัดเจนเท่าไหร่ จึงมองไม่ออกถึงความหมายของพวกภาพสัญลักษณ์เหล่านั้น เข้าไปดูด้านในหลินหยุนพูดจบก็ก้าวเท้าเดินไปยังสิ่งก่อสร้างรูปทรงพระจันทร์เสี้ยวนั้น แต่ว่าเมื่อเดินได้เพียงก้าวเดียวเขาก็หยุดลงอย่างกระทันหัน มีคนมาแล้วหลินหยุนกล่าว ถ้าอย่างนั้นพวกเราหลบซ่อนตัวก่อนดีไหมปู่รองเติ้งเหมือนกับว่ายังคงเคยชินกับความคุ้นเคยในอดีตที่ถูกตามล่าสังหารโดยตลอด เมื่อเห็นคนสิ่งแรกที่จะทำก็คือหลบซ่อน ทำไมจะต้องหลบซ่อนด้วยหลินหยุนมองไปที่เขาด้วยแววตาที่เฉยชา ปู่รองเติ้งสีหน้าแดงก่ำใช่สิทำไมต้องหลบซ่อนด้วยล่ะตอนนี้เขาเป็นถึงปรมาจารย์ระดับแดนพรสวรรค์แล้วกวาดตามองไปทั่วโลกบูในจีนแล้ว ยังจะมีเหลือกี่คนที่จะมาเป็นศัตรูคู่ต่อกรได้ ทั้งสองคนยืนอยู่ด้านหน้าของรูปปั้นรอคนพวกนั้นมาถึงอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า คนกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้นด้านหน้าของหลินหยุนกับปู่รองเติ้ง ดูจากการแต่งกายของพวกเขาแล้วน่าจะเป็นนักผจญภัย ผู้ชายสี่คนผู้หญิงสองคนในจำนวนนั้นมีผู้อาวุโสหนึ่งคนใส่แว่นเหมือนกับเป็นนักวิชาการโดยมีชายหนุ่มสองคนประคองตัวให้เดินเข้ามา คนพวกนั้นเห็นหลินหยุนกับปู่รองเติ้งก็มีสีหน้าท่าทางที่ตกตะลึง พวกท่านก็มาตามหาเมืองผีเหมือนกันอย่างนั้นเหรอผู้อาวุโสคนนั้นหายใจหอบเล็กน้อยมองไปที่หลินหยุนกับปู่รองเติ้งและสอบถามขึ้นด้วยสีหน้าท่าทางที่ตกตะลึง พวกคุณเป็นใครกันเมื่อครู่ปู่รองเติ้งเหมือนว่าถูกหลินหยุนดูถูกแล้วตอนนี้น้ำเสียงคำพูดกลับมีความหยิ่งโสขึ้น ผู้อาวุโสมีท่าทางที่เป็นมิตรยิ้มและพูดขึ้นว่าข้าคือหยางจือหมิงเป็นนักโบราณคดีของจีนส่วนพวกเขาเหล่านี้เป็นผู้ช่วยของข้าติดตามข้ามาเพื่อตามหาเมืองผี แต่ว่าคนพวกนั้นที่อยู่ด้านหลังของผู้อาวุโสกลับมีแววตาที่ไม่เป็นมิตรชายอ้วนคนนั้นมีสายตาที่แสดงความเป็นศัตรูอย่างมาก กระซิบพึมพำอะไรกับชายผอมสูงอีกคนอย่างไม่หยุด พวกข้าก็มาตามหาเมืองผีเช่นกันปู่รองเติ้งพูดขึ้นด้วยสีหน้าบึ้งตึง ถ้าอย่างนั้นพวกคุณก็ถูกพายุทรายพัดให้มาถึงที่นี่ใช่ไหมหยางจือหมิงลองสอบถามดู ก็คงจะใช่ปู่รองเติ้งไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรดีถ้าหากว่าพวกเขาเป็นคนธรรมดาแน่นอนว่าคงจะถูกพายุทรายพัดพามาจนถึงที่นี่แต่พวกเขาเป็นนักบูไม่ได้ถูกพัดแต่ก็คือเดินทางมาถึงที่นี่ด้วยตนเอง ถ้าอย่างนั้นพวกเรามารวมกลุ่มแล้วเดินไปด้วยกันดีไหมที่นี่เต็มไปด้วยอันตรายมีคนเพิ่มขึ้นหนึ่งคนก็มีแรงพลังที่เพิ่มมากขึ้นหยางจือหมิงสีหน้าท่าทางกระตือรือร้นมองออกว่าพูดออกมาจากใจจริง ศาสตราจารย์หยาง พวกเรายังไม่ทราบถึงรายละเอียดของพวกเขาสองคนนี้หากว่าเป็นคนเลวล่ะยังไงก็คิดว่าเดินตามทางของใครของมันดีกว่า ไอ้อ้วนคนนั้นก้มตัวไปที่ข้างหูของศาสตราจารย์หยางแล้วกระซิบเตือนขึ้น ศาสตราจารย์หยางเชื่อคนง่ายได้ฟังคำพูดของไอ้อ้วนแล้วก็รีบเปลี่ยนคำพูดทันทีถ้าหากทั้งสองท่านไม่เต็มใจ พวกเราก็ไม่สามารถที่จะบีบบังคับได้เมืองผีใหญ่โตขนาดนี้พวกเราเดินตามทางของใครของมันเถอะ หลินหยุนมองไปที่หยางจือหมิง และถามขึ้นโดยพลันว่าคุณเข้าใจเมืองผีไหม แน่นอนศาสตราจารย์หยางของพวกเราเป็นถึงนักวิชาการด้านโบราณคดีระดับสูงสุด มีวิชาความรู้ด้านโบราณคดีอย่างลึกซึ้งและกว้างขวาง ทั่วทั้งจีนในคงหาคนที่สองแบบนี้ไม่เจอแล้วหญิงสาววัยรุ่นคนนั้นพูดขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ พวกเราจะติดตามไปกับคุณด้วยหลินหยุนพูดขึ้นอย่างไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึก เวลานี้ศาสตราจารย์หยางกลับรู้สึกลำบากใจขึ้นมาบ้างแล้ว วางใจได้พวกเราไม่ใช่คนเลวอะไรหลินหยุนพูดเสริมขึ้น งั้นก็ตกลงยินดีต้อนรับคุณทั้งสองเข้าร่วมกลุ่มศาสตราจารย์หยางยิ้มพร้อมกับยื่นมือออกมาให้กับหลินหยุน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ